STORM SURGE คืออะไร STORM SURGE เกิดจากสาเหตุใด เราจะป้องกันได้หรือไม่
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักคำว่า STORM SURGE หรือคลื่นจากพายุหมุนเขตร้อนซัดเข้าสู่ฝั่ง พายุหมุนเขตร้อนนี้ ส่วนใหญ่ก่อให้เกิดความสูญเสียนอกจากคลื่นลมแรงแล้ว ยังสามารถที่ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ พัดเข้าสู่ชายฝั่ง โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย นอกจากนี้พายุนี้สามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าสู่ฝั่งในภาคตะวันออกได้ด้วยสำหรับในบริเวณทางภาคเหนือซึ่งไม่มีพื้นที่อยู่ในบริเวณทางด้านทะเลโอกาสที่จะเกิดพายุนี้ซัดเข้าสู่ฝั่งก็เลยไม่มี การเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่พัดเข้าสู่ฝั่งหรือเรียกว่า STORM SURGE ต้องมีความแรงระดับโซนร้อนขึ้นไปเท่านั้น ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะไม่มีการเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่ซัดเข้าสู่ฝั่งหรือ STORM SURGE พายุหมุนเขตร้อนมักจะก่อเกิดความแรงของลม ซึ่งทางด้านหน้าขวาของพายุที่เคลื่อนเข้าสู่ฝั่งจะเป็นบริเวณที่แนวสอบลมเข้าหาฝั่ง ลมก็จะมีความแรงค่อนข้างจะสูงที่สุด โอกาสที่จะเกิดพายุเข้าสู่ฝั่งก็จะอยู่ทางด้านหน้าขวาของพายุนั่นเอง เวลาพายุเข้าสู่ฝั่งก็สามารถที่จะดึงมวลน้ำกลับไปสู่ทะเล เมื่อพายุขึ้นเข้าสู่ฝั่งแล้ว เมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งใหม่ๆ ลักษณะของกระแสลมก็จะมีความแรงตามพายุที่เคลื่อนเข้ามา ทำให้น้ำอยู่ข้างหลังของพายุนี้เคลื่อนเข้าหาฝั่ง ความแรงของพายุยิ่งมีความแรงมาก คลื่นก็จะสูงมากขึ้นตาม โดยความสูงโดยทั่วไปเวลาพายุเข้าสู่ฝั่ง สามารถที่จะเกิดระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นจากระดับน้ำขึ้นน้ำลงปกติ เพิ่มจากเดิมอาจจะถึง ห้า เมตรได้ คลื่นซัดเข้าสู่ฝั่งนี้สามารถทำลายบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ชายทะเล รวมทั้งประชาชนสามารถที่จะถูกกวาดลงในทะเลได้ จากภาพนี้จะเห็นว่าเรือสามารถที่จะต้านแรงคลื่นได้ แต่ถ้ามีพายุเข้าสู่ฝั่งนี้ไม่สามารถที่จะทนแรงคลื่นได้ ทำให้เรืออับปางลง เราควรหลีกหนีเมื่อพายุเข้าสู่ฝั่ง บ้านเรือนสามารถที่จะพังทลายได้
เมื่อเราทราบแล้วว่า STORM SURGE คือพายุหมุนเขตร้อนชนิดหนึ่ง มักก่อตัวขึ้นบริเวณชายฝั่งทะเลที่ซึ่งกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ประชาชนในชุมชนจะมีวิธีป้องกันและปฏิบัติตัวอย่างไร ก่อนที่ภัยจะมาถึง
การเตรียมการป้องกันก็คือคอยเฝ้าติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในช่วงที่เกิดพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในทะเล แล้วดูว่าพายุนั้นจะเคลื่อนเข้าบริเวณไหน ถ้าเราอยู่ในบริเวณนั้นก็ควรจะ ออกห่างจากชายฝั่งให้มากยิ่งขึ้น หรือหลบอยู่ในที่ปลอดภัย รวมทั้งประกาศคำเตือนต่างๆนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะส่งให้หน่วยงานต่างๆ เราควรจะเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ ในส่วนท้องถิ่นที่เราอยู่ ว่ามีโอกาสที่จะเกิดพายุเข้าสู่ฝั่ง แล้วเราจะหลบไปทางไหน การเตรียมการป้องกันแต่เนิ่นๆ ทำให้สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ทัน หรือเตรียมรับมือเมื่อเกิดพายุเคลื่อนเข้ามา ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เราควรตั้งสติเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับคลื่นพายุเข้าสู่ฝั่ง ซึ่ง การเกิดโอกาสเกิดค่อนข้างจะน้อยมาก ในบริเวณที่ภาคใต้ที่เกิดมา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ตามแนวป่าชายเลน ขอบเลนขึ้นมา ทำให้บ้านเรือนในบริเวณด้านนี้ โอกาสที่จะเสี่ยงมากยิ่ง